どうもどうもพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
どうもどうもกินอยู่ดี はいはい
ถือแบบนี้ไม่ต้องบอกเลยวันนี้นะคะ ร้านหอยนางรมฮอกไกโด ราคา ยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาท
มันจะมีราคานี้จริงๆเหรอวะ หอยตัวใหญ่มาก อันนี้คือหอยนางรมที่ย่างมาแล้วนะคะควันขึ้นแบบตัวใหญ่มาก หอยเชลล์ย่างเนย อันนี้น่าจะเป็นเมนูแนะนำของวันนี้ อันนี้คือหอยนางรมมากับต้นหอมแล้วก็มีพนสึด้วยนะคะ อันนี้คืออสุจิปลา แนะนำว่าจะต้องกินตอนฤดูหนาวเท่านั้น ปลาหกเกะนะคะ อืมควันขึ้นเลย
อร่อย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 จริง
ปิดคลิปเลยได้ไหม
อืมดีกว่า
แล้วก็สั่งเพิ่มอีกสามอันอร่อยมาก ข้ามไป
乾杯
ตอนนี้เราเข้ามาในร้านแล้วทุกคน ในร้านแบบการันตีเลยว่าคนญี่ปุ่นทั้งร้าน เอาเมนูมาเลย คันคันจิปวดตาขนาดนี้ ไม่มีต่างชาติอย่างแน่นอนนั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้เมนูที่กินกับมิจิกินเนี่ยจะเป็นเมนูแนะนำแล้วก็เขาจะมีเมนูของแต่ละวันนะคะ ถ้าเมนูแนะนำของแต่ละวันมันก็จะเปลี่ยนเนาะ ก็แค่พูดคำว่าโอซุซุเมะวะแค่นี้ แล้วเขาพูดอะไรมาแล้วคนฟังไม่รู้เรื่องเราก็โอเค แต่ว่าเมนูแนะนำทั้งหมดเราจะสั่งโอ้เราจะกินไหวเหรอวะ กินเมนูแนะนำ <laughs> ทุกเมนูเลยอะไปสั่งอาหาร
อย่าง
มาแล้วทุกคนนี่คือหอยนางรมฮอกไกโดนะคะ ตัวละยี่สิบห้าบาท อันนี้เป็นหอยนางรมของที่ไหนมิจิ
ของฮอกไกโดเตลอาเกชิ
ของ อาเกชินะคะ แถวนั้นอะหอยนางรมดังมาก เพราะว่าหนาวเนาะแล้วก็แบบให้ความสดมาก แต่ราคานี้ไม่เคยเห็น แล้วเขาแบบไม่จำกัดด้วยนะ ปกติเคยไปเห็นแบบว่า บางร้านเขาก็จะ fix ว่าหนึ่งคนสั่งได้แค่กี่ตัวใช่ป่ะ
เนี่ย
แต่ร้านเนี้ยกี่ตัวก็ได้ดูนี่ โอ้มาแบบสดๆไข่ใส่หอยดู โอ้ หอยตัวใหญ่มาก
ไม่ต้องทำนะ
หวานมาก
ไม่ต้องทำ
เป็นความแบบครีมมี่อ่ะ อันนี้ขนาดกิ๊กยังไม่ได้ใส่แบบโชยุหรือว่าเลมอนอะไรเลยนะ จะมีความเค็มของเหมือนน้ำทะเลอยู่อะแต่แบบไม่ใช่เกลือนะ
อืม
ไม่ได้เค็มเหมือนเกลือ อร่อยมาก มันจะไปตัดกับรสชาติหอยแบบสดอะหวานเข้ากันสุดๆ เอาชนก่อน
จ้าไม่จะยังไม่กินนะ
ได้ไม่จีกินมั้ง เอาไม่จีลอง มิจิจะใส่เลมอนนะคะเออบีบเลมอนลงไปอุ้ยฉ่ำมาก
โอ้โห ช่ำช่ำ
เป็นไง
อร่อยมาก
หวานมาก
มากมาก
ใครที่ชอบกินหอยนางรมนะคะคิดว่าแบบใช่เลย
สุดยอดเลย
แล้วนี่เรามาถึงฮอกไกโดฤดูหนาวนะคะ ยี่สิบห้าบาทแก
นะ
สมมติว่าถ้ากินสิบตัว สองร้อยห้าสิบเองอะ
สองร้อยห้าสิบเองโอ้โหถูกมาก
ถูกมาก แล้วดู หอยนางรมแบบ ตัวใหญ่ๆฉ่ำๆแบบนี้นะคะ ยี่สิบห้าบาท ใครว่าญี่ปุ่นอะไรก็แพง
อร่อย
สุดยอดแล้วสั่งอย่างอื่นด้วย
ไม่ยอม
โอ้ยเดี๋ยวสั่งอันนี้เพิ่มอีกห้า
แต่มีรายได้แบบนี้ครับ
หรอ
อันนี้หอยสดก็หนึ่งร้อยสิบเป็นยี่สิบห้าบาทแต่ถ้าย่าง
แบบย่างเหรอ
สตีมก็มีนะครับ ราคาก็นิดหนึ่ง
อ๋อเหมือนกับว่าค่าบริการแบบว่า
ร้อยสาม ใช่
ย่างให้ steam ให้ใครที่ไม่ชอบทานหอยสดก็สั่งแบบ ย่างอะไรมาก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราลองสั่งมาด้วยดีกว่าเราจะได้ลองกินหลายๆแบบ ทุกคนดูนี่ร้านนี้นะคะหอยดังมากนะคะพนักงานก็คือแบบยืนแกะให้แบบนี้เลย พร้อมกินเลยนะจ๊ะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูทุกคนหูยข้าวโพดทอด สุดยอดชิ้นใหญ่มากเหมือนแก้มไหม <laughs> Hokkaido นะคะข้าวโพดดังมากอร่อยแบบว่าเฮ้ยอันนี้คือข้าวโพดเหรอวะขนาดนี้เลยนะแต่ว่าที่นี่จะเป็นข้าวโพดทอดนะคะ โอ้สุดยอดอร่อยมาก อืมข้าวโพดหวานมากแล้วเขาทอดดีมากเลยนะแบบไม่อมน้ำมันเลยทุกคนเวลาข้าวโพดกินไปแล้วเป็นเม็ดๆเลยนะคะ อร่อยมากอ่ะไม่ไม่ต้องกินนะใจกินนะ
ทำไมอ่ะ ใส่นี้ก็ได้
อร่อย ชอบกินอ่ะ อร่อยมาก อันนี้เป็นอีกหนึ่งเมนูทุกคนที่ หากินได้เฉพาะฤดูหนาวนะคะ อันนี้คือ อสุจิปลาใครที่ติดตามกินอยู่ดีจะรู้ว่ากิ๊บเป็นคนชอบกิน อสุจิปลามาก กินได้เฉพาะฤดูหนาวนะทุกคน เออเอาจริงๆนะอสุจิปลาเนี่ยเป็นเมนูที่แบบคนกินได้ก็คือกินได้คนกินไม่ได้ก็คือแบบไม่ชอบไปเลยแต่สำหรับกิ๊กเนี่ยถ้าจะกินจริงๆอ่ะก็เลยโอเคมา <laughs> ระหว่างพูดก็คือฉันสั่งไม่หยุดอันนี้เป็นปลาย่างนะคะจุดเด่นของร้านนี้เดี๋ยวค่อยพูดเอาเมนูนี้ก่อน <laughs> แนะนำว่าจะต้องกินตอนฤดูหนาวเท่านั้นและที่สำคัญจะต้องไปกินที่แบบเมืองหนาวๆอย่างพวกฮอกไกโดอะไรเงี้ยจะดีกว่าความสดไม่เหมือนนะแค่สดอย่างเดียวเนี่ยรสชาติเปลี่ยนเลยนะทุกคนไอ้เจนกินมา นี่ลดความอ้วนอยู่เนี่ยฮอกไกโดเนี่ยเป็นเมืองที่ลดความอ้วนไม่ได้เลยขออีกคำ อร่อยมาก
กินคนเดียวได้ใช่ไหม
ครีมมี่ มีความมันตัดกับความเปรี้ยวนิดๆของพอนสึ มาแล้วทุกคนอันนี้คือปลาหกเกะนะคะอันนี้เราสั่งเป็นแบบครึ่งตัวนะคะ วิธีการย่างของร้านนี้นู่นๆเขาจะละย่างแบบว่า ปัง ปัง จะเป็นแบบเตาหินเตาถ่านแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาจะไม่ได้ย่างบนเตานะเขาจะวางแบบรอบๆเตานะคะ อุ้ยดูเนื้อ
อืม
อุ้ยดูเนื้ออุ้ยมาแบบร้อนๆนะฮกเกะฮอกไกโดนะคะแบบ เนื้อเขาจะแบบแน่น
ว้าว
ว้าวสุดยอดอืมควันขึ้นเลย
อืม
เป็นไง
ถ้ากินที่อยู่เค็มนะครับที่นี่ไม่เค็ม
เข้ากันอีกแล้ว ร้านนี้จะบรรยากาศแบบนี้เลยทุกคนจะมีเรานั่งเป็นเคาน์เตอร์นะคะแล้วก็จะมีแบบเป็นโซนเป็นโต๊ะแบบนี้ด้วยคนญี่ปุ่นทางร้านเลยเนาะ
เนี่ยพูดญี่ปุ่นอย่างเดียว
ไม่จีเจอร้านนี้ได้ไงคะเนี่ย
search ใน Google
search search ใน Google
ใช่
ทำไมแบบว่าคนญี่ปุ่นบอกรีวิวดีมากอะไรเงี้ยหรออยากลอง
รีวิวดีมากใช่
แล้วก็เมนูแนะนำคือ
คือหอยนางรมยี่สิบห้าบาท
คุ้มไหมสำหรับคนญี่ปุ่นถือว่าถูกไหมคะ
ถูกมากถูกมาก
ปกติกินไม่ได้เหรอราคาเนี้ย
กินมาได้สิ
อ๋อ ครับไปแล้วครับยี่สิบห้าบาท ทีนี้ ยี่สิบห้าบาทอ่ะข้อดีคือกินแบบไม่ต้องคิดเลยอ่ะแต่ถ้ากินเยอะไปพรุ่งนี้อาจจะนอนโรงพยาบาลได้ <laughs> เอาแค่พอดิบพอดีนะคะหอยนางรมเนี่ย
ถ้าสดๆไม่เป็นไร
อืม ถ้าพูดขนาดนี้จัดไปเลยสิบตัว
ไม่ไหว
นี่ไม่จริงไม่ได้กินเลยกินคนเดียว
ไม่เป็นไร
เป็นคนที่แบบ ชอบกินมากแต่เล่าอะไรเปล่าตอนเด็กๆวันนั้นอยู่กับป๊าสองคนป๊าก็คือพ่อกิ๊กนะหิวมากเลยบอก ป๊ากิ๊กหิวจังเลยที่บ้านไม่มีของกินเลยนะตอนนั้นอะ แล้วก็มีเหมือนเนื้ออะไรก็ไม่รู้แบบเหมือนเขียดอะ
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้
ไม่เอาอย่าเพิ่งดิเหมือนเขียดอะไรเงี้ยแต่ว่ายังเป็นๆอยู่เลยนะเหมือนกับมัดมัดมัดกลางอะมัดกลางตัวมาสามตัวประมาณ feel เนี้ยเออยังดิ้นอยู่เลยป้าบอกมีเนี่ยทำอะไรกินไหมก็คิดสภาพเด็กอะมองเห็นแบบว่ายังเป็นๆอยู่อะเราแบบไม่เอาอะไม่กินป้าแกพูดกับกิ๊กว่าไม่กินก็ไม่ต้องกิน เดี๋ยวป้าทำกินคนเดียวก็ได้ป้าเข้าครัวเลยจ้า ไปทำพิธีกรรมอะไรของแกป๊อปป๊อปป๊อปสับเรียบร้อยแล้วทำเป็นเหมือนแบบเหมือนผัดกะเพราอ่ะโอ้โหกลิ่นมาแล้วกลิ่นยั่วยวนมากที่ตอนเห็นเป็นๆนะไม่กล้ากินหรอกแต่พอทำมาเป็นจานแล้วใช่ป่ะเราแบบอุ้ยหอมมากเลยแต่เราพูดไปแล้วไงสัจจะ ไม่กินหรอกป้าก็นั่งกินอร่อยมากเลยนะป้าฉันก็จะเป็นคนแบบนี้อร่อยจังเลยเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยจนหิวอะเด็กอะเราก็เลยแบบลองกินคำหนึ่งก็ได้ ยังจำได้เลยสภาพนี้นะ อร่อยจังเลยอะเป็นคนที่ชอบกินอะเป็นเด็กที่ชอบกินมาตั้งแต่เด็กอะ หลังจากนั้นก็กิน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 พอกินหมดปุ๊บป้าก็เลยบอกว่าจำไว้นะกิ๊กไม่ว่าอาหารจะเป็นอะไรก็แล้วแต่อะอย่างน้อยๆต้องลองกินก่อนแล้วสมมติว่าถ้าเรากินแล้วเรากินไม่ได้เราแพ้หรือว่าเราไม่ชอบมันจริงๆก็ค่อยตัดสินใจแต่ว่าถ้าเราไม่เคยกินอะอย่าไปตัดสินแค่หน้าตาเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่าอนาคตเราจะมีกินหรือไม่มีกินวันหนึ่งเราไม่มีกินเราอาจจะไม่มีทางเลือกก็ได้คำนี้ยังอยู่กับกิ๊ก จนกิ๊กอะก็เลยกลายเป็นคนที่แบบว่าถ้ามีอะไรก็แล้วแต่อะกิ๊กจะลองกินก่อน แล้วก็ถ้ากินไม่ได้จริงๆก็จะบอกว่าโอเคแบบเราไม่ชอบกินนะเราไม่ชอบรสนี้นะอะไรเงี้ยก็คือแบบจะไม่เลือกแต่ก็จะลองก่อนก็ถือว่าวันนั้นน่ะโชคดีที่แบบว่าเราเปิดใจที่ได้กินแล้วก็ต้องขอบคุณป๊าด้วยแหละที่แบบว่าคอยสอน
ใช่ไม่ใช่ฟัง
ใช่ไม่จีบอกว่าหอยอันเนี้ยมึงพยายามที่จะใช้ตะเกียบมึงไม่มีทางได้กินต้องเอาไม้จิ้มฟันแทน อันนี้ไม่ใช่สามีนะคะนี่เป็นเหมือนพ่อคนหนึ่งตื่นเช้ามาก็ตื่นอาบน้ำ
กินน้ำให้นอน
กินน้ำนอนได้แล้วกินข้าว
กินข้าว
เหมือนพ่อ
ใช่ไม่ได้
แต่งงานมา ออกจากอกพ่อแม่มาก็มาเจอพ่อ ช่วยไม่ได้หรอ อันนี้คือหอยนางรมที่ย่างมาแล้วนะคะควันขึ้นแบบตัวใหญ่มากอันนี้ราคา
ยี่สิบแปดบาท
ยี่สิบแปดบาทแพงกว่าเดิมสามบาทหอยย่างยี่สิบแปดบาท
โอ้ถูกมาก
โอ้โหเหมือนรสชาติมันจะชัดขึ้นอ่ะมันจะแบบถูกบีบเข้าไปอ่ะ
โอ้โห
โหอร่อย
อันนี้เสียใจนะ
นี่เสียดายอันนี้มันแกะไม่ได้ยังมาพยายาม
ใช่ไม่ใช่
เต็มที่อ่ะ อันนี้คือหอยเชลล์ย่างเนยอันนี้เนี่ยจะเป็นเมนูแนะนำของวันนี้แต่มิจิบอกว่าที่สั่งอันนี้มาเนี่ยไม่ใช่แค่อยากกินอันนี้นะเราจะต้องสั่งข้าวปั้นโอนิกิริย่าง
ใช่ ใช่
แล้วเขาบอกว่า
มีซุปใช่ไหมแล้วก็ทำโอนิกิริให้
อ๋อพนักงานบอกว่าให้เราเนี่ยกินหอยเชลล์นี้ก่อนแล้วก็ซุปที่เหลืออยู่นะคะเดี๋ยวเขาจะทำข้าวปั้นให้แล้วก็มากินกับซุปอันนี้ ทุกคนดูเนื้อฉ่ำมาก อยากกินไหมกินให้กิน อะไรอ่ะ
อร่อยมาก ว้าวว้าวอร่อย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 จริง
ปิดคลิปเลยได้ไหม
อืมดีกว่า
แล้วก็สั่งเพิ่มเป็นสามอันอร่อยมากเป็นเมนูแนะนำของวันนี้ค่ะทุกคนสุดปังหวานเจี๊ยบเนื้อเด้งมากอร่อยจริงว่ะชอบ
สุดยอด
ยังไม่หมดทุกคนมาอีกหนึ่งเมนูนะคะ อันนี้คือหอยนางรมเหมือนกันแต่ว่ามากับ ต้นหอมแล้วก็มีพนสึด้วยนะคะเดี๋ยวให้มิจิลองชิมก่อน อืม อันนี้คือหอยนางรมนะคะกับพนสึ อันนี้คำละสามสิบสามบาททุกคน โอ้จมูกบานละ
อันนี้ก็อร่อย
ชอบแบบไหนมากกว่าระหว่างเป็นแบบสดเป็นแบบย่างแล้วก็เป็นแบบพนสึ
ราคาถูกเลยกินทุกอย่างดีกว่า
เออใช่ชิมทุกอย่างเนาะ
แนะนำกินทุกอย่าง
คือใครชอบหอยนะคิดว่าแบบร้านนี้ตอบโจทย์มากนะคะเพราะว่าเขามีแบบมีหลากหลายให้เลือกเนาะ ดูนี้ อร่อยคนละแบบ แต่ว่ากิ๊กชอบแบบสดๆไปเลยดีกว่าเพราะว่าถ้าเป็นพนสึใช่ไหมมันจะมีกลิ่นแล้วก็มีรสชาติของพนสึเข้าไปแทรกในหอยไงแต่กิ๊กก็ชอบชอบที่จะสัมผัสแบบ รสชาติของหอยโดยเฉพาะมากกว่า ก็เลยแบบชอบแบบนั้นมากกว่า
ไม่เป็นไร
แล้วก็ถูกกว่าด้วยไง
กินสองอย่าง
ฉันเลือกได้ไงเธอเลือกไม่ได้ มาแล้วทุกคนข้าวปั้นนะคะกับนี่ หอยเมื่อกี้นะคะหอยย่างแล้วเราก็จะเหลือซุปไว้ใช่ป่ะเราก็ยื่นให้เขาแล้วเขาก็จะเอาเนี่ย
นี่
ข้าวปั้นย่างมาทำแบบนี้
อย่าง โอ้โหโหมจัง
ไม่เคยเห็นเลยอ่ะเคยกินไหมแบบนี้กินไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ไม่เคยกินแล้วก็กินกับซุป
เหมือนข้าวต้มเนาะ
อร่อยแน่นอน
มันกลิ่นหอมมากเลย
ทานอีกดีกว่า
สั่งอีกก็คือต้องสั่งหอยย่างอีกตัวหนึ่งนะ
อร่อยมาก อร่อย อร่อย
โอ้โหกินไม่หยุดกินไม่หยุด
อร่อยมาก
มากเหรออาชนคำไปหน่อยดิ คำไป อิ่มมาก
อิ่มมากอร่อยมาก
อร่อยมากนะคะใครมีแผนมาเที่ยวฮอกไกโดนะคะแล้วก็ชอบกินหอยนะโดยเฉพาะหอยนางรมนะคะ
หอยนางรม
แนะนำเลยร้านนี้มีชื่อว่า
อร่อย ถูก Lungo Carnival
เออชื่อนี้เลยนะคะสามารถมาได้อยู่ใกล้ๆกับถนนทานุกิโคจินั่นเองนะคะ
ให้ยอ
สำหรับสายหอยนางรมราคาเพียงยี่สิบห้าบาท
ยี่สิบห้าบาทถูกมาก
คุ้มมาก ถูก
คุ้ม